สำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน เปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการ 45 อัตรา 1. ตำแหน่งนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินปฏิบัติการทางด้านบัญชี 30 อัตรา วุฒิการศึกษาปริญญาตรีทางด้านบัญชี หรือเทียบเท่าทางบัญชี 2. ตำแหน่งนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินปฏิบัติการทางด้านกฎหมาย 3 อัตรา วุฒิปริญญาตรีทางด้านนิติศาสตร์ 3. ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการ 3 อัตรา วุฒิปริญญาตรีทางด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ทางการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือทางเทคโนโลยีการศึกษา 4. ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์ปฏิบัติการ 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรีทางด้านคอมพิวเตอร์ 5. ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชีปฏิบัติการ 2 อัตรา วุฒิปริญญาตรีสาขาบัญชี 6. ตำแหน่งนักตรวจสอบภายในปฏิบัติการ 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรีทางด้านเศรษฐศาสตร์ 7. ตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาปฏิบัติการ 1 อัตรา วุฒิปริญญาตรีทางด้านโสตทัศนศึกษา ทางเทคโนโลยีการศึกษา ทางสาขาวิชานิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ สื่อสารมวลชน 8. ตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปปฏิบัติการ วุฒิปริญญาตรีทุกสาขาวิชา 9. ตำแหน่งเจ้าพนักงานพัสดุปฏิบัติงาน 1 อัตรา วุฒิปวช ในทุกสาขาวิชา 10. ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงาน 1 อัตรา วุฒิปวช ในทุกสาขาวิชานะครับ ในแต่ละตำแหน่งนะครับ ทั้งคุณวุฒิในระดับปริญญาตรี และในระดับปวชเนี่ยจะต้องสอบผ่านการวัดความรู้ความสามารถทั่วไปภาคกของสำนักงานกพ.ในแต่ละคุณวุฒิด้วยนะครับ การรับสมัครสอบเนี่ยผู้ประสงค์จะสมัครสอบสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน ถึง 11 พฤษภาคม 2564 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการ ที่เว็บไซต์ oag.thaijobjob.com/ นะครับ